สองอย่างนี้ที่คุณต้องเรียนรู้ที่คุณต้องทราบก่อนที่จะทำการประกอบชุดคลัตช์ไม่ว่าจะเป็นของรถมอเตอร์ไซค์รุ่นไหนก็แล้วแต่นะครับ ทั้งรถคลัตช์มือรถคลัตช์เท้านะครับ จะเป็นอะไรนั้นจะมี ความหมายอย่างไรจะมีประโยชน์อย่างไรเดี๋ยวเราไปดูกันก่อนที่เราจะทำการประกอบครับ เมื่อเราพูดถึงชุดคลัตช์นะครับ ที่เราจะทำการประกอบนี้ มันจะมีปัญหาอยู่ สองอย่างนะครับหลักๆด้วยกันที่นะครับ หลายๆคนยังไม่รู้หลายๆคนนะครับยังต้องทำการเรียนรู้นะครับถึงชิ้นส่วนต่างๆเหล่านี้นะครับ สิ่งที่เราจะนำเสนอให้กับเพื่อนๆพี่น้อง FC ในวันนี้นะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับ เป็นเรื่องที่เรานะครับจะต้องรู้นะครับไม่เป็น จะได้ไม่เป็นปัญหาในขั้นตอนของการประกอบจะได้ไม่ผิดพลาดนะครับเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันนะครับ ครับทุกท่านก่อนที่เราจะไปทำการประกอบเรามาดูกันตรงนี้นะครับ ทุกท่านนะ อันดับแรกเลยเราจะพูดถึงเรื่องของวิธีการ ดู mark แล้วก็หา mark ของชามคลัตช์ต้องเข้าใจก่อนนะครับว่า รถบางรุ่นไม่จำเป็นต้องตั้ง mark ย้ำนะรถบางรุ่นไม่จำเป็นต้องตั้ง mark แต่รถบางรุ่นนะครับจำเป็นจะต้องทำการตั้ง mark แล้ววิธีการดู mark มันดูอย่างไร บางรุ่นทำจุดมาให้บางรุ่นไม่มีจุดไม่มี mark หรือ mark มันเลือนลางจางหายไปนะครับ ทุกท่านก็เอามาดูกันนะ อย่างเช่นเคสนี้นะครับ มันก็จะมีจุดอยู่นี่เห็นไหมมีจุดวงกลมนะครับ เห็นไหมมีจุดเนี่ยเล็กๆเนี่ยนะครับ แล้วก็จุดวงกลมนะครับ นะครับ ทีนี้ตรงเนี้ยนะครับ มันก็จะมีจุดกลมๆอยู่เห็นไหมจุดกลมใหญ่บางทีมันก็ทำมาหลอกเรา มุมนี้นี่เห็นไหมมันจะมีจุดกลมๆอยู่ กลมใหญ่อยู่ตัวนึงเนี่ยเห็นไหมอยู่บริเวณปลายนิ้วนะครับ ทุกท่านมันจะมีอยู่ นะครับ จุดกลมพวกนี้นะครับ มันก็คือตำแหน่ง mark ถ้าหากว่าเราใส่ mark ถูกต้อง นะถ้าเราใส่ mark ถูกต้องนะครับ ทุกท่านนะดูดีๆนะถ้าเราใส่ mark ถูกต้อง นะครับ เนี่ย ฟันเฟืองมันจะขบกันสนิทนะถ้าเราใส่ mark ถูกต้อง ฟันเฟืองมันจะขบกันสนิทเห็นไหมสังเกตเห็นฟันเฟืองไหม นะครับ ไปซูมให้ดูด้วย นะจะได้เห็นกันชัดๆนะ เนี่ยนะครับถ้าหากว่าฟันเฟืองนะครับถ้าหากว่า mark มันตรงฟันเฟืองมันจะขบกันแบบนี้นะครับ มันจะเข้าร่องแบบนี้เลย นะครับ มันจะเข้าร่องแบบนี้นะครับ แต่ถ้ามัน mark มันไม่ตรงนะครับ ถ้า mark มันไม่ตรง เนี่ยฟันเฟืองมันจะไม่เข้ากันเห็นไหม อันนี้ก็คือสิ่งแรกที่คุณจะต้องรู้นะครับเพราะว่ารถบางรุ่น mark ก็ทำมาหลอกรถบางรุ่นก็ไม่มี mark นะครับรถบางรุ่นไม่จำเป็นต้องตั้ง mark นะครับทุกท่านสิ่งนี้ก็คือ สิ่งที่เราควรรู้อันนี้ mark ไม่ตรงมันจะเป็นแบบนี้ mark ไม่ตรงฟันเฟืองมันจะค้างกันอยู่แบบนี้ นะใส่แบบนี้คลัตช์ลื่นแน่นอนนะครับถ้าเรา สวมไปเรื่อยๆนะครับมันก็จะมีตำแหน่ง mark ที่มันตรงอยู่นะครับ นะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่ทุกท่านนะครับจะต้อง รับรู้ด้วยนะครับก่อนที่จะทำการประกอบเรื่อง mark ผ่านไปนะครับ ในตระกูลยามาฮ่าเนี่ย ในตระกูลยามาฮ่านะครับเราจะสังเกตได้ว่าแผ่นเหล็กเนี่ย นะครับแผ่นเหล็กมันจะมีแผ่นหนึ่งนะครับเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับหรือรถหลายๆรุ่นตอนนี้ก็จะมีเสา3เสามีสปริง3ตัวแบบนี้ นะครับ ทีนี้ ไอ้ตัวเนี้ยจะอยู่ข้างในสุดไอ้ตัวเนี้ยจะอยู่ข้างในสุดไอ้แผ่นที่2นะครับเราสังเกตได้ว่าแผ่นที่2มันจะมีหลบเสาอยู่แผ่น2หลบเสานะครับ แผ่น3หลบเสาเห็นไหม2กับ3มันจะมีช่องว่างสำหรับหลบเสาอยู่ นะครับ2กับ3มันจะมีช่องว่างหลบเสาอยู่เห็นไหม เนี่ยช่องว่างหลบเสานะ เวลาประกอบนะครับสมมุติว่าเราเรียงเข้าไปแผ่นเหล็กแผ่นคลัตช์แผ่นเหล็กแผ่นคลัตช์แผ่นเหล็กเนี่ย เวลาที่เราใส่แผ่นเหล็กแผ่นเหล็กจะต้องนะครับ แผ่นเหล็กจะต้องค่อมตรงเนี้ยนะครับค่อมอย่างเงี้ยเห็นไหม เนี่ย นะครับ กล้องก็ไม่สูงไม่โฟกัสเนาะ มันสั่นมือสั่น เนี่ยนะครับ เห็นไหมช่องว่างตรงเนี้ยมันจะค่อมเสานะครับมันจะค่อมเสาแบบนี้ นะครับนี่ดูดีๆเห็นไหม เนี่ยเวลาประกอบมันจะต้องค่อมเสา นะครับแผ่น2แผ่น3จะต้องคว่ำเสา นะครับ แผ่นที่4แผ่นสุดท้ายเนี่ยนะครับจะต้องยันกันกับเสาจะต้องตรงกันกับเสาโดยเอาตำแหน่งที่เขาเจาะรูมาเนี่ยตำแหน่งที่เขาเจาะรูมาตรงกันกับเสาเพราะว่าในเสามันจะมีสปริงนะครับในเสามันจะมีสปริงอยู่ นะครับตรงนี้ให้เรารู้นะเห็นไหม ในเสามันจะมีสปริงอยู่มันจะเอาสปริงมายันตรงที่เป็นรูเขาทำ mark ไว้ให้เนี่ยสปริงมันก็จะมีอยู่เนี่ยสปริง3ตัวเนี่ยนะครับ เวลาประกอบเนี่ยไอแผ่นสุดท้ายจะต้องยันกันกับสปริง นะแผ่นสุดท้ายจะต้องยันกันกับสปริงนะครับทุกท่านนะมันมีสปริง3ตัวนะครับ แผ่นสุดท้ายจะต้องยืนบนสปริงนั่งบนสปริงแบบนี้ นะครับทุกท่านนะตรงนี้ให้เข้าใจนะ สปริงมีไว้ทำไมก็มีไว้ให้แผ่นคลัตช์มันจากเร็วขึ้นนั่นเองนะครับทุกท่านนะก็นะครับไม่มีอะไรมากนะครับในส่วนของ ทีนี้นะครับในเรื่องของการใส่แผ่นเหล็กครัชพวกนี้นะครับ แผ่นเหล็กครัชที่เราใส่เนี่ยนะครับ ให้เราสังเกตนะครับถ้าเป็นแผ่นลักษณะแบบนี้นะก็คือแผ่นเนี้ยของยามาฮ่าเนี่ยมันเอาหน้าเรียบออก นะครับเอาหน้าเรียบออกอยู่แล้วเพราะว่าตัวนี้ใส่ในสุดเวลาที่เราประกอบในรถหลายๆรุ่นนะครับเราก็ต้องดูด้วยว่าแผ่นเหล็กครัชเนี่ยนะครับ บางรุ่นมันเหมือนกันทุกแผ่นนะเวลาประกอบถ้าเราเอาหน้าเรียบหันเข้าไปหาตัวรถถ้าเราเอาหน้าเรียบหันเข้าไปหาตัวรถ ทุกแผ่นจะต้องเอาหน้าเรียบเข้าไปทั้งหมดนะครับถ้าเราเอาหน้านูนนะครับมันจะมีหน้าเรียบหน้านูนเนี่ยถ้าเราหน้านูน เข้าไปเราก็ต้องเอาหน้านูนเข้าไปให้เหมือนกันทุกแผ่นนะครับทำไมนะครับทำไมนะ เวลาที่เราประกอบคลัตช์นะครับถ้าหากว่าเราใส่แผ่นครัชผิด ถ้าเราใส่แผ่นครัชผิดนะครับสมมุติว่าเราเอา หน้าเรียบกับหน้านูนใส่ นะเอาหน้าเรียบ แผ่นแรกอาจจะเอาหน้านูนเข้านะครับแผ่นที่2อาจจะเอาหน้าเรียบเข้ามันจะเป็นเหมือนคนพนมมือแบบนี้เห็นไหมมันจะโค้งนะครับมันจะโก่งนะครับ ถ้าเราเอานะครับ เนี่ยเอาหน้านูนแผ่นหนึ่งเอาหน้าเรียบเข้าแผ่นหนึ่งเอาหน้านูนเข้ามันก็จะเป็นแบบนี้ นะครับจริงๆแล้วการประกอบนะครับ ถ้าเอาเรียบเข้าก็คือเอาเรียบเข้าทั้งหมดถ้าเอานูนเข้าก็คือเอานูนเข้าทั้งหมดมันก็จะเป็นประกอบแบบนี้ นะครับมันก็จะเรียงแนบกันสนิทแบบนี้นะครับทุกท่านนะก็เอาตรงนี้ไปเป็นข้อคิดไปเป็นแนวทางก็แล้วกันนะครับก็ ไม่อยากให้หลายๆ คนมาพลาดณตรงจุดนี้นะครับท่านเอาละคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับ FC ที่เข้ามารับชมทุกท่านครับ